ใสสวยเลยครับ
เหรอ
ได้
เออถ้าไม่ปลด
ไหนไหนหันหันหันให้กล้องดูหน่อยครับผม
นี่
ถ้าไม่ปลดก็ไม่เป็นไร
นี่นะครับผมมาอีกหนึ่งนะครับ
เอา
มาครับมาอีกตัวกันแล้วครับผม
เราใส่ไอ้ตู้
มา
มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับ
ปวดทั้งปูปวดทั้ง
อ่าไต่ส่งมาแล้วครับผม
อ่านี่ครับ
นี่นี่อีกตัวหนึ่งครับได้อีกแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะไปวางอวนปูกันนะครับผม เดี๋ยวไปถึงหมายเวลาเก็บอวนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ
เอ๊ะ
จะขาดแล้วนะ
มาครับตอนนี้เริ่มปล่อยอวนแล้วครับ เริ่มลงอวนแล้ว แต่บอกว่าไม้นี้เด็ดที่สุด <laughs> นะครับ เมืองพัทยา
ได้สายใหม่แล้วครับหยุดกัน
<laughs>
ได้สายใหม่แล้วครับ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะระวังมันโดนโดน
ได้สายใหม่แล้วครับ
โดนตะข่ายนะ มาครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้า
เมียไอ้หลาบ
สี่สิบห้านาที
ตะวันได้หลาบตัว
โอ้ ย
นะ
เบิ่งครับเบิ่งนี่
ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
ใกล้แล้วครับใกล้ที่สุดแล้วครับ
เดี๋ยวเอาไว้บ้านเนาะ
น้องอวน
เดี๋ยวเอา
เบิ่งแล้วครับบรรยากาศยามเช้า ของเมืองพัทยาครับ หาดจอมเทียน เอามาครับเริ่มแล้วครับทีนี้
ยัง
โอ้โหโยกเยกหน่อยนะครับ
นี่อวนเดิน เขาเรียกว่าอวนเดิน
โอ้โห
อวนเดินมันจะมาเป็นแผ่นนั้น
อ่าติดแล้วหนึ่ง ปูปูหยัง
โอ้โห ยับครับยับ
อวนเดินเขาเรียกว่าอวนเดิน ฮะ
อืม นะครับได้แล้ว มาแล้วหนึ่ง
ไอ้เก๋าด้วยเหรอ ติดหินนะเด็กกูเนี่ยเดินแล้วเนี่ย ได้ผูเปล่า ฮะ บัว เหี้ยอวนกูเดินเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้นะครับ
กูถ่าย
เออถ่ายแล้วครับ
มาครับตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับ
วนวน น้ำพานนะเปล่า
ใสสวยเลยครับ
เหรอ เดินเดินมาเดินมาถุงหนึ่งมั้งเนี่ย
กองกันหมดเลยเนี่ย
ขยะบานแล้ววะ
ไข่ ลูกแม่น้ำไม่ใช่ลูกทะเลเราพูดได้
อ่ามาแล้วครับผมหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับ
อ่า มาครับ
ไหนไหนไหนหันมาหน่อยครับผมหันมาให้ดูหน่อยครับ
ถ้าเราลงมันจะไม่เห็น
ฮะ
ไฟไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ได้
เออถ้าไม่ปลด
ไหนไหนหันหันหันให้กล้องดูหน่อยครับผม
นี่
ถ้าไม่ปลดก็ไม่เป็นไร
นี่นะครับผมมาอีกหนึ่งนะครับ
เอาเอาแค่
มาครับมาอีกตัวนึงแล้วครับผม
เอาใส่ไอ้ตู้
มา
มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับ
ปวดทั้งปูปวดทั้ง
อ่าไต่ส่งมาแล้วครับผม
ครับนี่อ่านี่ครับ
นี่นี่ตัวหนึ่งครับได้อีกแล้วครับผม
ให้มันหลุดจากนี่ไปก่อน นี่ตอนนี้มันมันยังไม่
อันนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้หลุดจากกองหินก่อนครับผม ตอนนี้อวนยังพันอยู่ครับผม
อืม
ขึ้นไปจะได้หายเลย
ถ้าไม่เจอหินนะแป๊บเดียวนู่นนู่นถึงนู่นแล้ว
ไม่ไม้ค่อยๆแกะนะ จะให้ขาจะให้กล้ามขาดนะ
ได้
ดูนะครับดูแกะปูนะครับ
วิธีการแกะครับนี่ครับผมก็ไม่รู้หรอก ผมว่าพอได้อยู่
ก็ได้อยู่
นี่ครับ
แกะปูนี่
มีประโยชน์
ต้องระวังนะครับ
อ๋อระวังนี่ครับเห็นไหมครับสวยงาม
ต้อง อ่า
เห็นไหม
เก็บไปก่อนครับผม
ไป
หินกำลังเยอะเลยตอนนี้
มา
ของตาหิน
อันนี้เจอกองหินครับผมอุปสรรคเยอะ
เอาขึ้น
ปลาหิน
อยาก
นู่นนะให้หลุดจากลำนู้นมันเออ
อยากปลดอยาก
เต็มไปหมดแล้วเนี่ยสาวไม่ขึ้นแล้ว
อยากปลดสักร้อยร้อยตัวครับ น้องๆ
จะได้สักร้อยตัวทั้งปลาทหลูเลย วันนี้เลี้ยงหมูกระทะฟรีเลยแหละ
<laughs> แต่แต่บอกขอร้อยตัวครับวันนี้ขอร้อยตัว
แต่ร้อยตัวหมูกระทะฟรีเลยเนี่ย ช่วงนี้หินทั้งนั้น
เจอร่องครับผมเจอร่องแบบเป็นแบบพวกหินพวก
ปะการัง เขาไอ้นี่
อะไรเงี้ยแบบมันเป็นแบบเศษของแบบหอยนางรมอะไรพวกนี้ครับผม เป็นเศษอย่างเงี้ยครับ
เปลือกหอย
ย้อนแสงนะครับย้อนแสงไม่ค่อยโทษทีนะครับถ้ากล้องไม่ค่อยเห็น มาอีกแล้วนะครับอันนั้นตัวใหญ่ๆนะครับผมที่มือไต่นะเห็นไหมครับ
มาแล้วครับ
นี่มาอีกแล้วหนึ่งครับผม
เหลืออีกเก้าสิบแปดเหลือเก้าเหลือเก้าสิบหกตัว
ตัวใหญ่ๆครับผมตัวใหญ่มาเรื่อยๆครับผม
นะอีกไม่กี่เรื่องครับ
ครับ
อย่าไปซีเรียส
วันนี้เราจะได้นั่ง
เราต้องมีความหวังครับผม
เราจะได้นั่งกินหมูกระทะอยู่ริมชายหาดครับ
ได้ร้อยตัวเลี้ยงหมูกระทะชายหาดเลย หมดแล้วหินมีมี เดี๋ยวจะมีตรงท่อนู่นอีกหน่อย
มามา
ก็เขาจะวางท่อ
โอ้ตัวนี้
สวยนะครับตัวสวยใหญ่ๆนะครับผม
ตัวสวยอยู่ครับ แต่ตัวนี้มันไปทางไหนของมัน อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทางออกแล้ว
ต้องการ
เห็นทางออกแล้ว
ปูสดๆนะครับผมทักมาได้นะครับผม
ไม่ทันแล้วครับกว่าจะ
ไม่ทันแล้วครับมีอ๋อแต่บอกไม่ทันแล้วครับผมมีคนจองไว้แล้วครับ
กว่าจะเอาลงก็อาทิตย์หน้า ไม่ใช่หรอก
ขึ้นไปขึ้นไปนี่ก็หมดแล้วครับผม
โลละหกร้อยหมดแล้ว
โลละหกร้อยนะครับผมโลละหกร้อยใครต้องการนะครับผม
เมื่อวานนี้ตัวเล็กนู้นเก็บมาจากตั้งนู่นน่ะนะต้องเกาะ
ช่วงนี้ปูแพงครับ
ตรงนี้ปูแพงครับ
หายากครับผมหายาก
หายากครับ
นะครับมาเรา จะเป็นยี่สิบนาทีแล้วเพิ่งได้ปูไม่กี่ตัวเองนะครับผม ปูหายากครับผม
หมดขยะแล้ว
พี่ๆนะนะเมื่อกี้เขา
อันนี้ยาวแล้วไม่มีขยะ
เอดูอวนไปเมื่อกี้นะครับผมเขาก็ได้ไม่กี่ตัวครับผมช่วงนี้เอปูหายากมาก
อืม หายากมาก จริงนะตรงนี้หายากมากเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูเลย
เราต้องเข้าใจ ชาวประมงครับผม
น้ำมันก็แพงครับ
น้ำมันแพงไต่บอกน้ำมันแพง
น้ำมันแพงค่าแรงถูก
อ่ะ
ดูนะครับ
ปวดมัน
ใครบอกว่าใครจะมาบอกว่าของชาวประมงขายแพงนะครับดูเอานะครับผมความยากลำบากของชาวประมงครับผม
ดูเอานะครับ
กว่าจะได้ของ ให้เรากินแต่ละตัวแต่ละตัวครับผัม
โอ้ได้เลยนะคร บ
โอ้โหนี่ไงมาแล้ว
ยากลำบากครับ
ตอนเนี้ย
หมดยังขึ้นมาอีกแล้วนะหมดยัง
ไต่บอกไต่บอกมีอีกแล้วมีอีกแล้วดูดิใช่ไหม
ใช่ล็อก หลุดจากนู่นไป
อ๋อ
โอ้ได้จนได้เว้ย
นี่ครับ อันนี้
แหมปวดกูเก่งเลย
อันนี้พนักงานพนักงานแกะปูนะครับผมพนักงานใหม่ อันนี้เด็กฝึกงานนะครับผมโชว์โชว์นะครับโชว์นะครับ เด็กฝึกงานครับผม
ไอ้
อ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ไม่ได้เอา ยาง
ตัวหนึ่งครับเราไม่รู้นะครับว่าไต่เขาแกะกี่นาทีนะครับผมเด็กฝึกงานเราแกะตัวหนึ่งประมาณสิบนาทีนะครับ แกะยากครับผม
ไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบ
หมดขยะแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับถ้า
หมดขยะแล้วมีแค่นั้น
เอภาพไม่ชัดนะครับผมเพราะว่าย้อนแสงครับผมเพราะว่าตอนนี้ ดวงอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วครับ มาตั้งแต่ตีสามครับผม โอ้ดูตัวนี้นะครับ
โอ้โหตัวนี้แบบสวยว่ะ
ไหนไหนหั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 นโชว์หน่อยหันโชว์หน่อยครับผม
โอ
เอาเลยเอาเลย
้ มันจะไม่
เอาแล้วครับ
ไหลสดไปเลย
เอาแล้วครับดูนะครับ
การปลดปูครับ
โอเคครับ
จะหนีบมือแล้วครับ
หมดยังครับ เดี๋ยวหมดมันจะขึ้นมาอีกนะครับ
โอ้ยยาตัวนี้ครับผม
หมดแล้วครับผม
มาแล้วครับ
ใหญ่ๆ
มาแล้วเหรอครับโอ้โหเพิ่งกดเสร็จเมื่อกี้
มาแล้วมาอีกหนึ่งแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับ
มาครับ มา
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับสะใจมากแต่ละตัว
เนื้อแน่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผม
ๆอ่า
กดแต่กล้ามอยู่
ฮะ
กดแต่กล้าม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาก็กล้ามไว้ก็แล้วกันอย่าไปโยนทิ้งนะ เอาต่อได้
เออ
เวลาเราขายสด
อ๋อเวลาเรามัดใช่ไหม
มัน เวลาเราขายสดมันก็ไม่เสียไง
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราเวลาขายเอออย่างอย่างว่าพรุ่งนี้ไปขายอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
นี่ไม่หักด้วยดู
เดี๋ยว
ร้อยอีกหนึ่งตัว
แหมจะขึ้นมาสักตัวมาแต่กล้าม
เดี๋ยวเราขอ
โอ้ยนี่ได้อยู่
ไว้แค่นี้ครับเพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์เริ่มร้อนเพราะว่ากล้องเราไม่ได้เอามาเพราะเราใช้โทรศัพท์ถ่ายเดี๋ยว เวลาขึ้นไปถึง ตลิ่งแล้วเดี๋ยวสรุป ผลงานให้ดูอีกทีนึงนะครับผม
จะฝั่งดิอย่าตะลิ่งดิแหมออกสุโขทัยเลยตะลิ่ง
คนโขทัยครับคนโขทัยต้องตลิ่งครับผม
เออต้องฝั่ง เดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วถ่ายดูให้ทีนึง
ถ้าคนภาคกลางเขาบอกว่าว่าอะไรนะว่าว่าฟัง
เน่าแล้วมั้งลองแกะลองแกะ
สุโขทัยเรียกตลิ่งครับผม
เหงือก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 แดงมั้ยเลยเออโอเค
กดเลย ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันครับ เรียบร้อยครับผมกับการกู้อวน อ่าเดี๋ยวไปถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับ
นะครับมาสรุปผลงานที่ได้นะครับผม
อ่า
ก็อันนี้ก็เป็นหมึก เป็นปลานะครับแต่ปูอ่ะเราถ่ายไม่ทันครับผมพอเรือเข้ามาปุ๊บอ่ะคือลูกค้าเขารวบไปหมดเลยคือลูกค้าเขาจองไปหมดเลยครับผม
วุ่นวาย
มันวุ่นวายครับผมเราเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็มี ปลาเก๋า
เกลาหนึ่งนะครับ
เก๋านะครับ นี่นะครับก็มีกระเบน
โอ้โหนี่ครับหอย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 
นี่นะครับดูตัวหอยนะครับนี่นะครับ หอยคางทะเล
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนสดเดี๋ยวโดนสด
ครับ นี่นะครับทีเด็ด ดูข้างในนะครับผม แน่นๆเลยนะครับ
โอเค
ครับของั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมขอฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม และขอขอบคุณที่ติดตาม ผลงานของพวกเรานะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ